ช่วงอิ่มข้าวบ้านกับทิพรสวันนี้นะคะ พี่บีและพี่อุ้มจะพาไปทำเมนูที่ถูกปากคนไทย และเมนูนี้เนี่ยมีเส้นจันทร์เป็นส่วนประกอบด้วยค่ะ ส่วนจะอร่อยแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงอิ่มข้าวบ้าน สนับสนุนโดยทิพรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ ข้าวทิพย์ข้าวดีของคนทันสมัย
โอม โอมอยู่เปล่า เดี๋ยวก่อน ไม่มีเสียงตอบค่ะคุณผู้ชมไปไหนเนี่ยคุณผู้ชมขา เจ้าของบ้านหายค่ะแต่ว่าดูสิคะโอ้โหเครื่องปรุงเขาน่าทานทั้งนั้นวันนี้ชีต้องทำอะไรแน่นอนเลยค่ะนี่
อะทำอะไรเนี่ยทำอะไรพี่บี
<laughs> ไม่ใช่แต่แบบว่า
ไหวปะเนี่ยเฮ้ย
กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะกุ้งตัวใหญ่มากเดี๋ยวก่อนสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
ทำอะไรอะ อุ้ง โอ้ยโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับบีกับเชฟอุ้มนะคะนี่แหมอุตส่าห์แอบเข้ามาในครัวทำอะไรเนี่ยกุ้งตัวใหญ่มาก
แค่ออกไปเข้าห้องน้ำนิดนึงงี้แต่ก่อนอือฮึ
เอาเหรอ อะ อะไรอะทำอะไรอะวันนี้โอ้
วันนี้ใช่ไหมทำผัดจานกุ้งสด
ผัดฉันกุ้งสดแล้ว
ชอบพอดีกินตั้งแต่สมัยเด็กใช่ไหม
ถูกแต่กุ้งตัวใหญ่มากนี่ไปเลือกมาจากที่ไหนเนี่ยแม่กลอง
อ๋อแน่นอนต้องเลือกวิธีการเลือกเดี๋ยวบอกทีหลัง
อ่ะโอเคโอเค
คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำผัดจานกุ้งสดกันนะคะเครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีอุ้มจะทำซอสเองวันนี้เพราะว่า
อ่ะ
ผัดไทยสูตรนี้คือของคนจันทบุรี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอุ้มอยากจะทำตัวซอสเองนะคะก็คือการที่เราอุ้มเอาพริกแห้งนะคะพริกแห้งอันนี้คืออุ้มแช่น้ำไว้แล้วนะคะก็แล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็ใส่พริกแห้งเข้าไปเนาะแล้วก็ขิงที่ขาดไม่ได้เพราะว่าคนจันทร์
ก็เปียกอะสิ
จะต้องมีสูตรของขิงใส่เข้าไปนะคะโอเคเอาใส่
ถ้าเกิดว่าไม่มีขิงนี่คือไม่ใช่สูตรจันทบุรีเลยใช่ไหม
อ่ะถูกแล้วแต่อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีหอมแดงหอมแดงนะคะท่านผู้ชมหอมแดง
อ๋อเหรอ อืม
ปึ๊บ โขลกให้เข้ากันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกัน โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไปขิงไป
อ่ะมาเดี๋ยวช่วย ทำไมถึงต้องเอามาผัดนะอุ้ม
ใส่เพราะว่ามันจะได้หอมไงพี่บีหอม
อ๋อ
นะแล้วก็อาจจะมีเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันเข้าไป อย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำมันมะขามเปียกเข้าไปอย่างนี้
อ้าว
โอเคเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเราใส่น้ำตาลทรายเข้าไปนะคะน้ำตาลทรายประมาณ6ช้อนโต๊ะ ชมใส่น้ำปลาเข้าไป น้ำปลา ตามรสที่เราชอบเลย นี่ค่ะคือซอสที่เราเคี่ยวได้เสร็จนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม
แล้วเอามาโขลกใช่ไหม
สุดยอดไหม
เออสุด
ทีนี้เราจะเริ่มทำกันแล้วนะคะ โดยการใส่หอมแดง โรยผัดก่อนนะคะหอมแดง เสร็จปุ๊บก็เป็นกระเทียม หางกะทิ ใส่ก่อน ทำให้เส้นหอมแล้วก็นุ่ม ใส่กุ้งเลยนะใส่กุ้งเลย
ใส่กุ้งไปเลยใส่ไปเลย อ๋อพี่รู้แล้วล่ะไอ้ที่เราเห็นว่าเป็นเส้นแบบว่าเหลืองๆเนี่ยก็คือมาจากตัวน้ำพริกตัวนี้เหมือนที่เขาทำสำเร็จ
โอเค
เกิดการตำขึ้นนะคะคุณผู้ชม
เกิดการตำใช่ใส่ถั่วงอก
สับใน
<laughs> ถั่วงอกนิดนึง ไข่ให้พี่หน่อยละกันเพราะว่าเพื่อสุขภาพ
อ่ะ
โอเคเราก็จะใส่ฟาบเข้าไป พี่บีอย่าต้องการมะนาว
ใส่อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อ๋อเปล่าค่ะเป็นแบบเป็นศัพท์วัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างนี้โรยอันนี้เข้าไป โรยอันนี้เข้าไปหน่อยนะคะ โอเค โอเคเราก็จะได้ผัดไทยกุ้งสด
ว้าว
โอเคเป็นไงบ้าง
ค่ะคุณผู้ชมคะอยากได้เมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะพบกับบีแล้วก็เชฟอุ้มนะคะในช่วงอิ่มข้าวบ้านได้ในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าจะมีอะไรอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วก็บีจะได้มาฝากท้องอีกนะคะเอาละค่ะตอนนี้ขอตัวไปทานผัดไทยก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้แล้วนะ
เฮ้ยนี่อร่อยนี่อร่อยนี่อร่อยจริงๆนะ
ได้ยิน แต่เส้นมันเหนียวว่ายอม
สำหรับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Living at Home แล้วนะคะ ยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ ไมคอนวูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย นิปปอนเพนสร้างสีสันให้คุณ สร้างสีเขียวให้โลก ทิพรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ ข้าวทิพย์ข้าวดีของคนทันสมัย ร้านป้าย่า ร้านทับช้าง ครัวจาก Shelter One Acre และเสื้อผ้าจาก G2000 ค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของเก่งและรายการ Living at Home แล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่วันเสาร์หน้า เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงทาง Nation Channel วันนี้เก่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ